กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ มาใหม่ๆสวยๆยามเช้าๆเลยครับสามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สามร้อยบาทครับ ก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สองครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ อยู่ในกระเช้าครับใต้ฐานจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สามครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ออกเนื้อขันลงหินเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระปิดตาครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ เนื้อมันๆเลยครับเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่หกครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับพิมพ์หน้าเสือครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับตอกโค้ดครับ หลวงพ่อน้อยธรรมศาลาครับ หล่อโบราณพิมพ์หน้าเสือครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ หนึ่งร้อยปีครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ต่อโค้ดเลขเก้าครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่เลยครับ เนื้อว่านมันๆเก่าๆเลยครับองค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นพระเนื้อดินครับ เป็นพระกู่ครับเก่าไม่ทราบที่ครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญปั๊มหลวงพ่อโสธรครับพิมพ์สองหน้าครับ ด้านข้างครับสวยๆคมๆมันๆเลยครับ หลวงพ่อโสธรเมืองแปดริ้วครับฉะเชิงเทราครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ จานอักขระเลขยันต์นี่ครับเนื้อมันๆเลยครับเนื้อเมฆกระพัดครับ มันมันวาววาวเลยครับออกปีกแมลงทับเลยครับ รายการที่สามครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังตอกโค้ดเลยครับน่าจะเป็นยันครับยันนะครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นเหรียญปั๊มหลวงพ่อโสธรครับพิมพ์สองหน้าครับ เนื้อออกเนื้อนวะโลหะเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆแน่นๆเลยครับ อยู่ในตลับพร้อมของบูชาเลยครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นเหรียญหล่อปางลีลาครับ เป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วครับ หลังลายผ้าครับ ถักลวดเก่าครับ ถักลวดทองแดงเก่าครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จครับ มองแทบไม่เห็นเลยครับ คาบกุปกคลุมทั่วองค์พระเลยครับ ด้านหลังปั๊มหมึกตายางรูปเจดีย์ครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญครับ เหรียญหันข้างครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ สภาพใช้ครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชหล่อโบราณใบเสมาครับ หลังลายผ้าครับ เนื้อชินตะกั่วครับ เป็นพระกุครับ มีคราบกุด้วยครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นพระเนื้อดินครับ สิบทัศครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระปุหนังครับ เนื้อชินตะกั่วครับ หล่อโบราณครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ พุทธศิลป์งดงามครับ อลังการงานสร้างเลยครับ สามร้อยบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระผงสุพรรณครับ ลงรักเก่าครับ เก่าไม่เก่าครับ กรอบแตกลายงาเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ เก่าๆมันๆเลยครับใต้ฐานตัวทอครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระปิดตาครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ต่อโค้ดต่อโค้ดดอกจันครับ เนื้อมันๆเลยครับน่าจะเป็นสายใต้ครับ น่าจะเป็นรูปพระพิฆเนศครับ เนื้อสำริดเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นพระท่ากระดานครับหล่อโบราณครับเนื้อชินตะกั่วครับ เป็นพระกุครับ พระท่ากระดานเกตคดครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์พิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อนวลๆเลยครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อหลิวครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าครับ อายุห้าสิบสี่ครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับวัดสนามแย้ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับ เนื้อเปียกทองคำครับ วัดป่าถ้ำขามสกลนครครับ ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดครับ เนื้อออกเนื้อทองคำเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ ใต้ฐานตัวทอครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นวัดห้วยเขนครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่สองฟองครับ นุ่มๆมันๆเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นหลวงพ่อพระใสครับเป็นพระปั๊มครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เนื้อกะไหล่ทองครับ ฝั่งเพชรฝั่งพลอยเลยครับ กรอบเก่าจากวัดเลยครับ รายการที่สองครับเป็นพระล่วงครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับหลังรางปืนครับเป็นพระกุครับ สวยๆคมๆเลยครับ พระล่วงยืนประทานพรครับ รายการที่สามครับเป็นพระพุทธชินราชใบเสมาครับ หลังลายผ้าครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเช้าเช้าครับ ถูกใจได้เลยครับ ขอบคุณครับ